ถ้าเคยส่งข้อความใน Line แล้วอยากย้ายมา Discord แค่เขียนโค้ดใช้ Webhook ก็สามารถส่งข้อความไป Discord ได้ทันทีเลย เพียงแค่โค้ด 3 บรรทัด เนื่องจาก Line ได้ประกาศออกมาว่า 31 มีนาจะยุติให้บริการ Line Notify และเปลี่ยนไปใช้ Line Messaging ซึ่งจะคิดค่าบริการตามข้อความที่ส่งหลังจากหมดโควต้าทำให้ dev หลายคนต้องหา provider ใหม่ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลองใช้ Discord Notify โดยใช้ Webhook ของมันเพื่อส่งข้อความ และแน่นอนว่ามันฟรี
おいおい、バカ。
โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนไป install dependency ที่ชื่อว่า playdis-notify นะครับจากนั้นก็ให้ทุกคนรอมาติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากที่ทุกคนติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ไปเรียกใช้มันนะครับ หรือว่า import นั่นเองตัว dependency ที่เราติดตั้งมา แล้วนั้นก็ให้ทุกคนประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า notify ที่จะเรียกใช้ class ของ playdis notify มานะครับ แล้วก็ข้างในเขาจะต้องการ webhook เราก็ไปเอา webhook จาก Discord มานะครับ เข้าไปที่ integration ของ channel ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดตรง webhook แล้วก็ new webhook ได้เลย ทีนี้มันก็จะมีกัปตัน hook ขึ้นมา เราก็มา copy webhook URL นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาใส่นะครับ ทุกคนจะต้องใส่ double quote ด้วยนะครับ แล้วก็เรียกใช้ notify push นะครับ แล้วก็ข้างในต้องใส่ message ของเราไปนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็จะได้ Discord Notify แบบ3บรรทัดขึ้นมานะครับ